เป็นศิลปะ ผสมผสานเนาะ มีความสวยงาม ก็ดูเหมือนจะ ดูเหมือนจะปวดมือแล้ว <laughs> เออเออ มีบาทด้วย แล้วก็บริเวณลาดรอบนอกเวลามีงานก็ จะได้ มาร่วม กัน ทำบุญแถวๆนี้เป็น พื้นเป็น สังเกตดูนะสีเขียวไม่ใช่สีสีสีเขียวมรกตเนี่ย คือขวดเบียร์นะ คือขวดเบียร์ที่ ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ท่านได้ทุบทุบแล้วก็นำมาขัดกับ หินอ่อน นะเดี๋ยวมองไม่ชัดเนาะ ต้องอยู่ที่แจ้งสว่างเนี่ยลักษณะนี้ มีเทพพนม ล้อมรอบทุกด้านเนาะ เดี๋ยวพาเดินไปด้านหลังแล้วก็ไปด้านหน้าแล้วก็เข้าไปดูภายใน เดี๋ยวพาเดินไปช้าๆเนาะเราไม่มีไม้กันสั่น เดี๋ยวเครื่องร้อนเพราะว่าโดนโดนแดด ฝั่งด้านหลังเนาะ ก็ยังมีการก่อสร้างเพิ่มเติมซ่อมบำรุงต่อๆเนื่องอยู่ นี่คือด้านหลัง ก็ ขนาดของพระพุทธรูปก็มีปาง สมาธิปางเพาะประทานพรปางต่างๆเนาะ บริเวณนี้เวลาเวลาเวลาจะเอาต้น ต้นบริเวณด้านบนน่ะ ต้นโพนะต้องใช้รถเคนนะ ต้องจ้างเคนมาวันหนึ่งเป็นหมื่นเลยนะ ที่จะเอาต้นไม้ออก นี่แหละ นี่คือด้านหลังเนาะด้านหลังองค์พระธาตุ ฮะ องค์พระธาตุหลวงชุมแพจ้า ก็สร้างหลายปีนะกว่าที่จะเสร็จ โดยการบุกเบิกของพระครูอดีตเจ้าคณะเจ้าวาด วัดแจ้งสว่างนอก หรือวัดพระธาตุหลวงชุมแพเนาะอดีตเจ้าคณะอำเภอชุมแพ ที่ท่านได้มรณภาพไปในการ อายุ ท่านแค่ ดูดูเห็นไหมเห็นผึ้งไหม มองเห็นผึ้งไหม ตรง ระฆังเอ้ยตรง พระธาตุที่เป็นรูประฆัง สีดำๆกลุ่มนั้นคือผึ้งหลวง ดูผึ้งหลวงจับอยู่ ทางทางพระครูท่าน อุปัชฌาย์ของเราเนี่ยท่านอายุได้แค่ห้าสิบสามปีนะ สามสิบสามพรรษาท่านมรณภาพ นะท่านบวชตั้งแต่น้อยนะ จบด็อกเตอร์ หลายสาขาด้วย เป็นครู เป็นอาจารย์สอน ภาควิชาอยู่ที่มจรด้วยนะ มหาจุฬาราชวิทยาลัยด้วย นะ ฝั่งด้านนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในเนาะ อธิษฐานเอาเลยจ้าต้องการสิ่งไหนอธิษฐานยกมือไหว้ด้วย เดี๋ยวจะพาไปชมแก้วสารพัดนึก ก็ขอความสุขความเจริญจ้าทั้งหมดทั้งมวล องค์พญานาคเนาะ ลูกแก้วนี่ก็หลายตังค์นะลูกแก้วนะ สวยงามวิจิตรการตาเนาะ จ้า